อารีนาในเกมที่สองครับอินโดนีเซียและสปป.ลาวเกมที่สอง จะชนะหรือจะเสมออินโดนีเซียต้องการหนึ่งเกมเพื่อเสมอครับสปป.ลาวต้องการหนึ่งเกมเพื่อตบอินโดให้ฝังไปเลยนะครับมาดูกันในเกมนี้เดือดเป็นเดือดสามสิบวินาทีกำลังจะเริ่มขึ้นหน้าไลฟ์รายงานตัวกันขึ้นมาแล้วครับอัตตปือสารวันบริคำไซนะครับแขวงบางกอกจำปาสักผงสาลีประเทศไทยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมีบางแคเนี่ยเออบางแคชลบุรีหาดใหญ่ยังไงอีกโอ้เยอะนะหลายที่แล้วก็สระบุรีชัยชัยบุรีสวนเขตจำปาสักบางขุนเทียนโอ้เยอะมากเนี่ย เอฟ ซี ชัยสมบูรณ์เอาไปแต่พร้อมแล้วในเกมที่สองไปลุยกันเลยเชียงรายก็มา let's go ตัดเข้าสู่หน้า draft หน้าแบนฮีโร่ครับในเกมที่สองครับเด็กลาวกับเด็กอินโดครับก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่าวัยรุ่นลาวตึงจัดในเกมแรก โอ้กดกดเวกดคือเลเวลคือกดกดตั้งแต่ต้นเลยนะเพราะรู้ว่าอินโดเนี่ย late game นะเพราะนั้นแล้วเกมนี้เนี่ยสองเราจะต้องรับมือแล้วเพราะว่าอินโดน่าจะแก้เกมอยู่เกมนี้นะครับอ้าวเดี๋ยวฟังของอินโดนีเซียกันก่อนนะอินโดนีเซียก็จะมีหน้าของนะครับพาสอ่าพลาพลา ดับเบิลยู อาร์ อาร์ นะฮะ C L E O P A T เนี่ยเนี่ยนะพัทลาพัทลาวนะครับเนี่ยนี่ในฝั่งของอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มีนั่งคิโยครับเนี่ยคิโยจากอีอีแมนนะครับ ฮัสตาอ่านะฮัสตาครับจาก เอส ที เอส ที ซี นะครับแล้วก็มี อี เอ็น ซี ครับ ในฝั่งของอินโดนีเซียครับเรื่องคุณตี้ครับแล้วก็อีซี่นะครับคนท้ายของอินโดนีเซียแหมอินโดนีเซียนี่อีซี่มาเลยเนี่ย ในฝั่งของเด็กลาวครับเด็กลาวโคโตรีครับจาก My Way Esport ครับแล้วก็มีน้องปุกกี้จาก Candy Kingdom เนี่ยซีซ่าครับจาก Evo Esport ครับแล้วก็มีน้องของกอสซี่บาบอยจากโฮเซนเนี่ยแล้วก็แคทซี่ครับจากวาว่าโอ้โหแต่ละทีมตึงทั้งนั้นนะในฝั่งของประเทศลาว จะบอกว่าเป็นทีมออซาหรือเปล่าเกมนี้นะเพราะทุกสโมสรเลยนะฮะในเกมนี้ฝั่งของ นะฮะเด็กลาวนะมีทั้งไมเวทั้งเคเคเนี่ยแล้วก็ทั้งอีโวนะครับไหนจะมีโฮเซนกับว่าว่าอีกโอ้โหเต็มระบบเต็มระบบเลยนะวันนี้นะศูนย์รวมฮีโร่เนี่ยเนี่ยหน้าไหลบอกถอยไปค่อยสิแปลงร่างได้เวลาฮีโร่เออสบายดีพี่น้องฝั่งลาวด้วยนะครับเอ้าในนี้นะครับใครที่ดูอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์มาอยู่แขวงไหนก็คอมเมนต์มาดูให้มันดูให้สนุกอย่า toxic เด็ดขาดเพราะต่างประเทศเขาไม่ toxic กันนะเขาจะดูเป็นกีฬาแล้วก็เชียร์กันให้กำลังใจกันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะมาแล้วดูให้นะครับมีคุณภาพเพราะคุณคือผู้เล่นคนที่หกครับในฝั่งของอินโดนีเซียเลือกแบนเป็นเฟรย่าครับแล้วก็แบนเป็นนาธานนะอินโดนีเซียตัดตัวโกงออกไปก่อนเพราะเฟรย่าของสองเราคือตึงจัดแน่นเกินนะใน เมื่อเกมแรกนะครับแล้วก็ในฝั่งของเด็กลาวก็แบนมาชากับฮาริสครับตัว meta โดนตัดหมดครับสี่ตัวครับอินโดเปิดแองครับแองเจล่าครับฮีโร่ขวัญใจสาวๆครับแองเจล่าพร้อมกับครอสครับแล้วก็มีวาเลนติน่ารอ counter attack แน่นอนครับเกมนี้ในเกมนี้ฝั่งของสองลาวมีวาเลียครับอ่างด้านของโนวาเลียนะแล้วก็มีมาทิวโอ้โห ตัวตึงๆทั้งนั้นเนี่ยเด็กลาวคือ rank สูงได้เล่นนะจะบอกเลยว่า arena เนี่ย rank ต่ำ rank ต่ำอดเลยคือ มันวัดกันที่ rank อ่ะคือถ้า rank สูงได้เข้าไปแข่งอ่ะแค่นั้นคือเหมือนเขาจะเอาโปรไฟล์คนที่ตึงอ่ะเข้าไปเล่นเนี่ยใครที่โดน rank สูงเตะก็รอเกมต่อไปเพื่อจะได้เล่นเอออ่ะในเกมนี้ฝั่งของเด็กลาวครับเลือกมาเป็น offlane ครับสปปลาวครับวัยรุ่น mobile ในเกมนี้อย่างซีซ่าจากอีโวสปอร์ตครับเลือกมาเป็นเบเนต้า offlane นะครับมีไฟนอลโบรครับอันนี้แบบ skill ของเบเนต้าครับ combo ค่อนข้างที่จะแรงนะเบเนแล้วก็จับตัวยากพอสมควรเพราะแล้วตัว target damage ครับตัวจับตายนี่จะต้องมีนะในเกมนี้ฝั่งของอินโดนีเซียเองก็เปิดมาเป็นจูเลียนนะครับ combo ก็พอๆกับเบเน่ครับแต่ว่าแค่อยู่คนละหน้าที่นะเกมนี้จูเลียน hyper ครับในเกมนี้อินโดนีเซียเลือกใช้มาพร้อมกับปาเกโต้ offlane ก็ยังไว้ใจปาเกโต้เอาไป offlane ครับในเกมนี้ฝั่งของเด็กลาว draft ตัวสุดท้ายครับแม่ไลลาครับ ไลลาหน้าไลบอกขอไลลาเด็กลาวบอกจัดให้เออเอามาเป็นตัวอย่างไลลาครับในเกมนี้เอาตอนนี้เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกันด้วยนะครับแม่แต่เปลี่ยนทันครับเป็นตัวอย่างโรเจอร์ ตอนนี้เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยใครเชียร์ลาวพิมพ์ลาวครับใครเชียร์อินโดนะครับพิมพ์อินโดนีเซีย มาดูกันครับว่าจะมันจะม่วนขนาดไหนอะหน้าไลฟ์เดี๋ยวเชียร์กันได้นะใครเชียร์ลาวก็ส่งกำลังใจมาใครเชียร์อินโดก็ส่งกำลังใจอินโดมานะมีใครลูกครึ่งไหมมีใครลูกครึ่งอินโดไหมหน้า โอ้ โรเจอร์ครับก่อนก็การันตีเป็นโรเจอร์ครับโรเจอร์เลนทองครับ สวัสดีจ้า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 สวัสดีทุกคนนะครับอ่ะธงลาวธงลาวช่วยกันหน่อย คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆนะน้องๆดูอยู่นะเออเผื่อน้องๆเล่นดูอยู่นะคอมเมนต์ นะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับก็คอมเมนต์ให้เกียรตินักกีฬาด้วยนะอย่าอย่าทะเลาะกันอันนี้มาแล้วนะครับในเกมที่ทุกคนลอยคอครับในการเจอกันของอินโดนีเซียและสปปลาวมาแล้ว
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
ตัดเข้าสู่ arena ในเกมที่สองครับหนึ่งเกมเพื่อปิด job อินโดครับและต้องการชัยชนะจากอินโดนีเซียเนี่ยในเกมนี้อินโดนีเซียต้องการเสมอครับอินโดนีเซียครับ jungle เนี่ยเป็นจูเลียนนะครับแล้วก็เลนกลางเป็นตัวอย่างวาเลนติน่าแองเจล่าโลมิงด้านบนเป็นครอสครับด้านล่างบรากิโดในฝั่งของเด็กลาวครับเลนกลางเป็นโนเลียครับ มาทิวโลมิงครับโอ้แล้วเฟรมช็อตครับจะไปขโมย blue buff ในฝั่งของอินโดนีเซียแสบจริงๆครับลูกกี้ ในเลนบนตัวอย่าง โรเจอร์นะโรเจอร์เลนทองครับ jungle เป็นเฟดลินเนี่ย เดินหากันแล้วครับหมู่วาเลนนี่อยู่คนเดียวก็ไม่ได้กลัวครับคือไม่ได้ไม่ได้เกรงกลัวเพราะประสบการณ์ก็ค่อนข้างเยอะด้วยครับแล้วไปขโมย red buff ไม่ทันโดน combo ครับนี่ครับหนูเอเอฟของ นิกุมิอะ จูเลียนครับ combo คอมจอยเข้าไปครับ สองคนด้านบนครับ จะยิงสู้ไหวหรือเปล่าครับเพราะต้นเกมเนี่ยจะเสียเปรียบครับตัวอย่างโรเจอร์ครับ shotgun ค่อนข้างจะแรงครับ เด็กลาวก็เคลียร์รีโทครับในช่วงหนึ่งนาทีครับเห็นตัวอย่างรีน่าจะเข้ามาป่วนครับมาทิวไล่เลยครับลูกี้จากแคนดี้คิงดอมเข้าไปเจอต่อเลยครับไล่ออกไปนะดิ เฟดลินป่วนป่าอินโดอะไรครับต้องการตัดทรัพยากรของอินโดนีเซียครับพูดแล้วเลนบนครับโรเจอร์ครับแม่ แคสซี่ครับจะเข้าไปเอาอย่างเรื่องคิโยครับโอ้ไปเผลอมานี่โดนแน่นอนนะจะไปเผลอโรเจอร์นี่หายแน่ครับแล้วมีการเปิดประเด็นกันอยู่ครับ combo ของจูเลียนครับยังไม่สามารถที่จะทำอะไรผู้เล่นของเด็กลาวได้อินโดนีเซียตึงพอสมควรนะในเกมนี้ โอ้หนึ่งนาทีแล้วครับยังไม่มี score kill ครับปกตินี่เกมแรกนี่ใส่กันนัวครับ skill ไล่แองเจล่าครับ ยังยืนเลนได้ดีอยู่ครับโรเจอร์แคสจากวาว่าครับโรเจอร์ที่จริงใจครับ shotgun เข้าไปหนึ่งทีกิโยเอ็มแมนประคองเลนครับทิ้งมิลเลอร์ออกไปครับเพื่อเอาตัวรอดครับด้านล่างมาเบเนซีซ่าเข้าไปเก็บสองซีซ่าจากอีวอ โอ้เสียให้กับเบเนเดต้าครับ skill กันแค่นี้จะเอาเรื่องเลยช่วงต้นเกมครับแล้วจูเลียนไปเทเต่าได้เบเนต้าเปิดหน้าของ เฟนนบอลโดนแอปเพลเซอร์ของเฟดลินฟาดเข้าไปหลับกลางอากาศครับแล้วเสียจูเลียนได้กับสองเปล่าสามศูนย์แล้วครับสองนาทีอินโดครับเนี่ยโดนแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
Anlaşıldı.
ต้องยอมรับเลยว่าใน rank เนี่ยเราก็ไม่แพ้ชาติไทยเหมือนกันนะเออเด็กเรานี่ดัน rank กันตึงเกินครับ ด้านบนครอสครับคิโยครับโดนเบสซิ่งดูเอ็นเข้าไปครับ แคสซี่ต้องเปิดวูฟฟรอมครับออกมาแล้วปาเกโตด้านล่างครับต่อยหลับครับเสียตัวอย่างเบรดาอีซี่ครับไปกดเบรดาครับมาทิวป่วนป่าโดนครับแองเจล่าสิงดันตีจะรอดหรือเปล่าจูเลียนมีมาทิวเล่นอยู่กับเฟดลินแล้วสโลแอปไรเตอร์ฟาดแตกกลางอากาศอีกหนึ่งครั้งครับโอ้ยแล้วเสียจูเลียนแบบนี้เดอเซียปาเกโตรับมา damage หนักพอสมควรแล้วโดน flicker แองเจล่าฟิกไม่ได้กลัวเลยครับแล้วมาทิวครับจะบินหนีไปหลังมีเฟดลินเล่นอยู่กับเดอเซียเด็กลาวไฟกันอยู่ที่ในป่าเดอเซียเบเนต้าเปิดแฟนบอลครับแล้วเป็นบริด้าเก็บมันเอามาทิวไปได้เฟดลินได้แองเจล่าส่วนเบเนเก็บปราเกโต ยังไม่หยุดที่จะบวกครับโอ้แล้วโดนแอปไลเซอร์ครับของกับซีบาบอยอย่างโฮเซนฟาดเข้าไปครับเกือบหลับครับแต่กลับมาได้ วาเลนติน่าถึงก็ต้องเดินกลับบ้านนะครับโอ้ยโดยเสียไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอเด็กเราเล่นโมบายแบบนี้ครับ จูเลียนจะเข้าไปประคองครับโคโตริครับโดนแอตทราริคอร์ครับแอตทราโค slow จัดครับแล้ว combo เพื่อจะเอาตัวรอดให้ได้ครับ โอ้โหไม่ไหวกับเฟสลินนะครับต้นเกมแล้วเฟสลิน meta ด้วยครับตอนนี้ครับ มาทิวไปเก็บงานโอ้โหไปยืนว้าแบบไปเสียกับมาเดียว อาจจะชะล่าใจก็ไม่รู้ว่าเด็กเราจะขึ้นไปสูงขนาดนั้นเดี๋ยวโอ้เจ็ดนาทีคือเจ็ดต่อสองครับสี่นาทีครับ โดนปราเกโต้เข้าไปน็อกเอาท์ไซด์ครับบีซี่เบเนต้าก็พีซ่าจากอีโวครับ แหมมีปุกกี้จากเคดี้คิงดอมเติมมาครับตอนนี้ทีมงานของสองเราครับยืนกันเต็มไปหมดครับในเลล่าปาเกโต้จะเอาครับเพราะมีแองเจล่าแตดไม่ไหวครับไม่รู้ว่ามาทิวมาครับอุ้ยเป็นสองเราที่เก็บไรโดมาครับ สี่นาทีที่ดุดันไม่เกรงใจใครครับสองเรา เฟดลินมาเติมที่เตาครับกอนซี่บอย แองเจล่าเวฟใส่ครับแล้ววาเลนติน่าครับ slow ครับโดดแอตทราโคของโดเรียครับเปิด vision ทันทีครับ แอตทราโคเนี่ย slow ด้วยครับแล้วเปิด map ด้วยนะในเกมนี้ได้เปรียบมากครับเด็กเราครับแล้วดูการโซนของสองเราครับไม่ให้เข้าเต่าเลยครับโอ้เบเนต้ารอตัดหลังแล้วครับ เล่นยากพอสมควรครับเกมนี้โดยเสีย late game ก็โอ้โหถ้า late game ครอสเองก็ไม่ได้ late ขนาดนั้นถ้าสู้โรเจอร์จะสู้ไหวหรือเปล่าครับ wave กลางกำลังเข้าครับเฟสลินเข้าไปลุยครับ combo skill ใส่ผู้เล่นของซอฟเรามาทิวกดบินยัดใส่ด้านหลังแองเจล่าตัว support ของอินโดนีเซีย ยังไม่สามารถที่จะสิงเพื่อนได้ครับแล้วจูเลียนไปโดนคอครับแองเจล่าฮาสการ์ดมาแต่โดนแอปไลเซอร์ฟาดเข้าไปเดต้าไฟเดอร์โบของซอฟเรายังไม่หยุดที่จะลุยอินโดนีเซียครับโอ้ห้านาทีป่าอินโดแตกไปแล้วครับแล้วดูมาทิวไปไล่ตัวเองจ้าโดนแอตทรารีคอร์โรเจอร์โดนมาไล่แค้นเข้าไปหน้าหายเลยครับตรงนี้ครอสเบสซิ่งดูเอทลำใส่แคสซี่ยิงกดด้านหลังมาทิวต้องบินแล้วครับตอนนี้อินโดนีเซียไม่มีอะไรจะเสียต้องแก้ไขปัญหาสถานการณ์เกมในต้นเกมไม่ได้เลยครับ ผู้ต้นเกมมาดีจัดครับเด็กเราครับแล้วโดดเข้าไปเล่นกับครอสครับชะล้างบินออกมามาทิวโลไม่รู้จะโลมยังไงครับเลนบนเสีย ให้กับซอฟเราโดนโถมอย่างต่อเนื่องครับเลนบนครับนี่ครับแล้ว wave ด้านบนจะต้องเคลียร์ครับตัดมาด้านล่างมีปลุกกี้กับตัวอย่างโคโตรีครับเล่นอยู่สองคนเนี่ยมาทิวกับโนเลียครับโอ้แล้วดูมาทิวแกโลมครับ สุดจัดนะปุกกี้ จะทำยังไงก่อนนะครับในการ fight ครับส่วนด้านล่างเบเนเปิดไฟนันโบครับกดพอดีไฟจะตีใส่อีซี่ต้องเสีย flicker เรโด โอ้นักดาบที่จริงใจครับเบเดต้าครับอย่าได้โดน Final Blow เด็ดขาดครับเพราะโดนทีนี้กลับบอแน่นอนครับมาทิวมาอีกแล้วครับเดินทั่ว map เลยครับมาทิวครับโดนโนเลียเข้าไป ปาเกโตฝืนน็อกเอาท์ไซด์ครับแองเจล่ารอใช้ฮัสการ์แต่คิดว่าปาเกโตน่าจะไหวครับเลิฟเฟสส่งไปหนึ่งทีครับวาเลนติน่ามี ไอ เอ็ม ยู ครับรอกอฟครับโดนแอตทรารีคอร์เพิ่มไปอีกครับโอ้โหเล่นยากครับคือไหนจะโดนมาทิวซับอีกพร้อมกับโนวาเลียที่คอย poke ให้ครับมันเข้าไม่ได้ครับฝ่าจะเข้าคือ เอช พี low ไปครึ่งหลอดครับเพราะโนเลียแกก็ poke ให้ตลอดครับตัวอย่างโคโตรี่ครับแล้วโรเจอร์ด้านบนกดมาแล้วเป็นวูฟฟอร์มกดไลแคนแต่ tower ยิงใส่คาเซ่ ยังดีที่ยังไหวครับแล้วดูครับครอสก็ไม่ไหวครับต้องทิ้ง tower ในเลนบอล เบเดต้าลูดมาที่เลนกลางส่วนเฟสลินเก็บเตาไปไฟนันโบรครับเคลียร์ตัวเองครับกลับไปที่เลนอีพีครับในป่าโดนแอตทราโคครับเปิดเห็นสามตัวครับเฟสลินเข้าไปคอยครับโดน combo ของจูเลียนครับสอบเรา คือก็ยังป่วนป่าเรื่อยๆนะสอบเราไม่ให้ในเกมนี้โดยเสียได้ เงินเลยครับผู้เล่นบนโดนโถมครับแองเจล่าต้องหาสกาดครับสิงครับมาทิวบินแล้วไป stun ครอสครับทิ้งมิลเลอร์ครับจะมีเฟสลินที่คอยประคองครับจะดึงตัวอย่างครอสออกมาเล่นต่อครับ โอ้เจ็ดนาทีสิบต่อสองครับอะไรจะโหดขนาดนี้ครับสองเราครับ โอ้สองเราโหดเกินนะครับโดยเฉพาะตัวอย่างมาทิวครับ roam ดีจัดเนี่ย โดนยกเข้าไปหนึ่งทีครับ tower ยิงใส่ตัวอย่างเฟสลินแต่ก็ไม่ได้ระคายเคืองผิวเฟสลินนะคือเฟสลินหนาจัดครับตอนนี้ครับคือถ้ายิ่ง damage ใส่เฟสลินเนี่ยโดนเอเวอร์ไลเซอร์สวนตูมเดียวแตกแน่นอนครับแล้วดูครับเฟสลินเข้าไปครับ damage เข้าไปใส่เฟสลินสามตัวสี่ตัวลูกเฟสลินแล้วเอเวอร์ไลเซอร์เฟสลินยังใช้ความแข็งแกร่งรับ damage ในฝั่งคอยโดเซียครอสจ่ายเบสซิ่งดูเอทไปเฟสลินบอกสบายสบายโอ้โหรับได้ยังไงครับน้องกอฟซี่มาบอยครับ damage เยอะจัดครับ โอ้โห damage เข้าเฟสลินตอนนี้เนี่ยเฟสลินบอกรับไว้หมดแล้วครับตรงกลางรอเคลียร์ครับวาเลนติน่ากดชาโดไซครับเคลียร์ wave อย่างรวดเร็วครับเรโดอีซี่ขึ้นมาตอบ แปดนาทีครับในเกมนี้ได้เปรียบจัดครับการเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ต่อ สองหมื่น ครับ score kill สองต่อสิบครับ เดต้าตัด wave ที่เลนบอลครับ มาทิวเองก็ พยายามที่จะไปป่วนนะครับไม่ให้เข้าไปบูครับเพราะรู้ว่าจูเลียจะต้องการบูเพื่อเล่นครับ แล้วเฟนลินเลเวลสิบสองแล้วครับอ้าวแล้วไปบินใส่ครับแองเจล่าฮาร์ดการ์ดครับต้องระวังด้วยครับถ้าบวกเพลินไปอาจจะพลาดได้ท้องเราด้านล่างโรเจอร์ตีหมดไม่สนบ้านใครครับแต่ในป่าของอินโดนีเซียครับไล่บวกกันอยู่คอสโกเบซิโดเอโรไปยังได้อยู่เฟรมช็อตมาเอฟไรเซอร์ไม่โดนโรเจอร์ตัด tower ในเลนล่างได้แล้วเข้าไปไล่แค้นไปเรื่องของอินโดนีเซียมาทิวเก็บตัวอย่างครอสออกไปครับพร้อมกับเรต้าได้ตัวอย่างเปรโดบุกทะลวงอย่างหนักครับ damage ที่ทำลายล้างในฝั่งของซอฟเราโอ้วัยรุ่น Mobile Legends ลาวครับนี่ครับหรือภาษาเด็กลาวบอกเด็กลาวแต่งเนี่ยโอ้โหวันนี้นี่มากันเต็มระบบเลย ช่วงนี้นี่อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วครับโอ้และทำถึงด้วยครับสองเราครับเกมบุกครับคือดู wave ครับคือ wave ดันทุกเลนครับตอนนี้ทำได้เพียงแค่รอสวนครับถ้าจะเล่นกับสองเราครับแล้วดูครับ เป็นเฟสลินครับที่ได้หลอดครับ เก้านาทีได้หลอดมารอ set fight เล่นใหม่พร้อมหลอดแล้วตรงกลางมาทิวไม่รอครับบินเข้าไปเลยครับสายการบินมาทิวได้ไล่บินใส่สายครับแต่ออกมาได้ครับตรงกลางเสีย tower เบรด้าเปิดครับเฟรนโบยังเลือกที่จะ def อยู่ครับอินโดนีเซีย โอ้ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นก่อนตอนนี้ครับเพราะเดี๋ยวหลอดเข้าจะกันลำบากครับอินโดนีเซียครับ รีคอใส่แล้วครับมั่นใจครับสอบลาวครับโชว์ความมั่นใจมาครับ combo จากจูเลียนครับ แหม ไล่เพลงของสอบลาวไปไม่ได้เลยครับคือเหนียวแน่นมากครับสอบลาวครับ นี่ครับเฟดลินเข้าไปเล่นครับมาทิวโดนเข้าไปปาเกโต้น็อกออฟไฟยังทำอะไรเฟดลินไม่ได้คอสต้องจ่ายเบสซิ่งด้วยครับเคลียร์คลิปในล่างหลอดเข้าไปแล้วเดี๋ยวดูว่าจะโถมหรือเปล่าสองเราโนเลียจ่ายแอตทรารีคอเบต้าเปิดไฟโบครับพร้อมกับแอตทราโคสโลใส่เบต้าปาดมาเสียจูเลียนโรเจอร์ได้ tower ในล่างครับบราทิวเก็บไปโดนแล้วหลอดเข้าครับอินโดนีเซียแบ็คแพ็กกันบ้านได้หลอดเหมือนกันตรงนี้กันได้แต่ว่ากอซีบาบอยรับ damage tower ไม่ไหวมาทิวเหลือเกินจะพลาดหรือเปล่าแล้วเสียให้กับอินโดนีเซีย แอนเจล่าเก็บมาทิวดาไปได้สี่คนของสองเราต้องเคลียร์ในเลนกลางครับยังจบอินโดไม่ได้ครับ โอ้ทำได้เพียงแค่เคลียร์ tower ครับตอนนี้น่าจะ def แบบเต็มระบบครับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอัตราศึกในเกมรับของอินโดนีเซียครับเกมบุกที่หนักหน่วงของสองเรากับเกมรับที่เหนียวแน่นในฝั่งของอินโดนีเซียจะทำยังไงครับใน fight ที่เราจะเริ่มขึ้นครับต้องมาดูกันแล้วครับว่าหลอดในตัวต่อไปจะเป็นหลอดคำตอบของเด็กลาวหรือเปล่าครับ โอ้ จะเอาเฟสลินก็ยังยากครับเพราะตอนนี้เนี่ยตัวเจาะเกาะนี่ต้องยกให้ครอสแล้วถ้าครอสออกดาบดำแล้วรอใช้เป็น skill ใส่เฟสลินเนี่ยพอไหวครับแต่ โอ้แต่เฟสลินก็ยังหนาอยู่ครับคือมีมาทิวคอยซับให้ด้วยครับเข้าก็ได้ออกก็ดีครับ โรเจอร์ทำ wave เลนกลางกดดันอินโดยังต่อเนื่องครับ ทากิโต้ครับน็อกเอาท์ซ้ายครับ โอ้เกมรับอย่างเดียวเลยครับนี่ครับเกมรับอย่างเดียวเลยครับคือแล้วตอนนี้เซิร์ฟลาวโหดมากครับหน้าไหลบอกเซิร์ฟลาวโหดครับโอ้เซิร์ฟลาวโหดจริงเนี่ย อินโดนี่ไปไม่เป็นเลยครับล้ออย่างเดียวครับแอตทรารีคอร์ครับโดนไปครึ่งหลอดครับร่างไว้ยล่าห้าคนตอนนี้ต้องเทบทหน้าตักนะครับอินโดนีเซียอู้แต่อาจจะกลับมาได้ครับถ้าถ้า fight ดีๆครับต้องดูว่าสองเราจะพลาดหรือเปล่าครับ ในการเข้า fight ต้องพร้อมกันแล้ว wave เข้าทุกเลนครับแต่ว่าเหมือน wave จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเลนบนยังฟอสอยู่ตรงกลางมาเล่นครับ combo ใส่ตัวอย่างเฟลินโดนแอตทรอดิคอเบเดต้าเปิดไฟนโบรีบเล่นเกินไปหรือเปล่าท็อปเราแล้วจูเลียนเข้าไปในบ้านคอสกดแมสซิเวเบต้าเก็บรัวยังไปต่อไล่กดดันเลนของสองเราไม่ให้ตีบ้านแล้วดูอินโดนีเซียแบ็คแพ็คเดฟบ้านโรเจอร์จบไม่จบแคสซี่ไม่ได้เราเป็นเฟลินเก็บคอดออกไปครับ wave กำลังเข้าเบต้าสไลด์ยาวๆเพื่อที่จะตัด wave ครับมีตัวยาวเลนหน้าเล่นกับโรเจอร์โดนอาร์เคเชเข้าไปแต่สองเราตีบ้านจบไม่จบจบไม่จบแล้วสองเรา winner ในเกมที่สองครับ โอ้โห เกือบจบไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้ยสองเราสุดจริงเนี่ยในเกมที่สองก็เป็นสองเราที่เนี่ยชนะอินโดนีเซียไปในเกมที่สอง สองต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวรอดูว่าเกมสุดท้ายจะมันจะม่วงขนาดไหน พักสักครู่เดียวแล้วก็มาเจอกันในเกมสุดท้ายเกมที่สามสักครู่เดียว